เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อตัวหลวมมีกระดุมห่วงข้างหน้าค่ะ แล้วก็แขนตุ๊กตานะคะ เรามาดูวิธีการทำแพทเทิร์นเสื้อตัวนี้กันค่ะเพื่อนๆ เอากระดาษแพทเทิร์นขึ้นมาค่ะ วัดจากริมกระดาษขวามือลงมาสิบเซน ขีดเส้นเส้นนี้เป็นเส้นคอค่ะ จากเส้นคอวัดลงไปนะคะ เท่ากับยาวหน้าของเมย์สามสิบสี่เซน แบ่งครึ่งที่สิบเจ็ดเซน แล้วก็แบ่งครึ่งอีกหนึ่งครั้งค่ะที่ แปดจุดห้า ยาวหน้าของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็เอาตามเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆบางคนไม่เท่ากับของเมย์นะ ขีดเส้นเลยค่ะ เส้นนี้เป็นเส้นบ่า เส้นนี้เป็นเส้นอก เส้นนี้เป็นเส้นเอวค่ะ เรามาดูที่เส้นคอนะคะ เส้นคอไม่วัดเข้าไปที่ หกจุดห้า เซน ตั้งฉากขึ้นไป เจ็ด เซนค่ะ จากจุดเจ็ดเซนไม่วัดลงมา สี่ เซน ขีดเส้น ไม่ขีดเส้นไหล่ที่ สิบสาม เซนค่ะ จากปลายไหล่ไม่ขีดตรงลงไปเลยนะคะ ที่เส้นบ่า มาดูเส้นอกค่ะ รอบอกบวกหลวม แล้วก็หารสี่ ไม่บวกหลวม สิบสอง เซนค่ะ ใครอยากได้หลวมมากๆก็บวกเยอะไปกว่านี้นะ หรือว่าใครอยากได้คับกว่านี้ก็บวกน้อยกว่านี้ได้ค่ะ แล้วเราก็มาหารสี่นะ พอไม่หารเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ ยี่สิบสี่ เซน ก็วัดออกมา ยี่สิบสี่ เซนที่เส้นอก ตรงเส้นเอวค่ะ เมย์ก็วัดมา ยี่สิบสี่ เซนนะคะ เมย์จะขีดเป็นเส้นตรงมาเลยค่ะ ใครอยากได้เสื้อบานเพื่อนๆก็ขีดบานออกไปได้ค่ะ ตรงนี้ตามชอบ ตรงข้างคอนะคะ เมย์วัดลงมา สาม เซนค่ะ ตรงนี้เมย์จะขีดเป็นเส้นคอหลัง อันนี้แพทเทิร์นหน้าหลังเราซ้อนกันนะคะ จากไหล่หน้าเมย์ยกขึ้นมา หนึ่ง เซน ขีดไหล่หลังค่ะ ที่ สิบสาม เซนเท่ากับไหล่หน้า เมย์ขอหมุนกระดาษค่ะ ตรงเส้นบ่าตรงนี้เมย์วัดเข้ามา สอง เซน เราโค้งวงแขนของชิ้นหน้านะคะ อันนี้วงแขนชิ้นหน้าค่ะ เรียบร้อย จากบ่าหน้าเมย์วัดออกมา หนึ่ง เซน เราโค้งวงแขนของชิ้นหลังค่ะ ตรงนี้ไม่งงนะ ข้างคอไม่วัดนะคะ ออกมาที่สามเซนค่ะ ตรงนี้ใครอยากได้คอกว้างกว่าสามเซนก็ได้นะคะ คอหน้าลึกค่ะ ไม่วัดลงมาที่สิบห้าเซน เรามาโค้งคอหน้าค่ะ คอหน้าจะเป็นแบบคอวีนะคะ โค้งคอหลังค่ะ จากนั้นเมย์จะมาก๊อปแพทเทิร์นนะคะ พับกระดาษแบบนี้ เมย์กลัดเข็มหมุนล็อกไว้นะคะ ป้องกันกระดาษมันเคลื่อนค่ะ แล้วใช้ลูกกลิ้ง กลิ้งแพทเทิร์นชิ้นหน้าออกมาค่ะ วงแขนนะคะ กลิ้งให้ถูกนะ เป็นวงแขนชิ้นหน้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาขีดเส้นให้ชัดเจนค่ะ ขีดเส้นให้สวยงามนะคะ เส้นไหนที่เรากลิ้งไม่ค่อยตรงเพื่อนก็ขีดให้ตรงค่ะ ไม่ขอปิดกันหน้าที่คอนะคะ เมย์จะมาร์กจุดคอ คอชิ้นหน้านะคะ ตรงเส้นอกเมย์วัดเข้าไปเก้าเซนค่ะ มาร์กตำแหน่งจุดอก จากจุดอกที่เรามาร์กเมื่อสักครู่ค่ะ มาหาตำแหน่งคอที่เราขีดไว้แบบนี้ และเมย์ก็จะปิดหนึ่งเส้น ที่คอวีตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอ้านะ ถ้าเราไม่ปิด เมย์จะปิดกันอ้าหน่อยค่ะ นี่วงแขนค่ะ ขีดให้เรียบร้อย อันนี้ชิ้นหน้านะคะ เราได้แบบนี้เรามาปิดกันอ้าก่อนค่ะ อันนี้เราปิดไปเลยนะคะ เอาสกอตเทปมาแปะให้เรียบร้อย เราจะไม่แกะออกแล้วนะ ตรงนี้แต่งเส้นคอใหม่ค่ะ เส้นคอมันไม่ต่อเนื่องกันแล้ว อันนี้เราตัดแพทเทิร์นออกมาเลย เสื้อตัวนี้เมย์ทำความยาวถึงเอวนะคะ แต่ว่าเมย์จะต่อระบายนะ ตอนนี้ค่ะกระดาษเราพองๆนะเพื่อนๆตัวแพทเทิร์น เมย์จะขอปิดที่วงแขนด้วยนะคะ ปิดกันอ้าที่วงแขนหน่อยค่ะหนึ่งเส้น อันนี้ก็แปะสกอตเทปไว้เลยค่ะ เอาเศษกระดาษมาลองด้านล่างเพื่อจะแต่งวงแขนใหม่ค่ะ เพราะตอนนี้เส้นวงแขนเรามันไม่ต่อเนื่องกันละ เราจะโค้งวงแขนใหม่นะคะ ให้มันต่อเนื่องกัน ตัดกระดาษส่วนเกินออกค่ะ ตอนนี้แพทเทิร์นของเรามันจะพองๆนะเพื่อนๆ มันไม่เรียบใช่ไหม ก็ไปวางบนผ้าได้เลยนะ แต่ว่าเมย์อยากได้มันเรียบๆเนาะ เมย์ก็จะมาตัดแยกตรงนี้ค่ะ ขีดเส้นมาตรงตะเข็บข้างนะคะ จากจุดอกแบบนี้ ตัดเข้าไปหาจุดอกค่ะ แพทเทิร์นเราก็จะเรียบ ตรงนี้ค่ะมันจะกลายเป็นเกล็ดนะคะ เกล็ดที่เราจะต้องไปเย็บบนผ้า เอาเศษกระดาษมารองไว้ก่อนค่ะ จากจุดอกเมย์วัดออกมาสี่เส้น ขีดเส้นเกล็ดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกล็ดที่เราจะต้องไปลอกลงบนผ้าแล้ว แล้วก็เย็บอีกทีนะคะ ความยาวของเกล็ดตรงนี้ค่ะเพื่อนๆวัดให้มันเท่าๆกันนะ เวลาเราเอาไปเย็บค่ะจะได้เย็บง่ายๆ จากนั้นเราก็จะพับเกล็ดแบบนี้ค่ะ พับขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ตัดแพทเทิร์นด้านข้างให้เรียบร้อย แพทเทิร์นชิ้นหน้าเราเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มาตัดชิ้นหลังได้เลยค่ะ ชิ้นหลังที่มันซ้อนอยู่กับชิ้นหน้านะคะ พอเราได้แพทเทิร์นแล้วค่ะ แล้วก็มาเช็ครอบวงแขนเลยค่ะว่าได้เท่าไหร่ เราจะไปทำแพทเทิร์นแขนเสื้อนะคะ ชิ้นหลังเราวัดได้เท่าไหร่ แล้วก็มาวัดต่อชิ้นหน้าเลยค่ะ วัดต่อเนื่องกันมาเลย โอเคค่ะ ของเมย์ได้ สี่สิบห้า เซนนะคะ เขียนไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเรามาก๊อปสาบคอเสื้อของชิ้นหลังนะคะ เอาเศษกระดาษมาลองค่ะ เอาแพทเทิร์นชิ้นหลังมาวาง แล้วก็มากลิ้งเลยค่ะ ตรงคอหลังนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็มาขีดเส้นให้ชัดเจนค่ะ แต่งเส้นคอหลัง ขีดเส้นกลางหลัง กลางหลังมีขีดยาวที่สี่เซนค่ะ แล้วก็ไหล่หลังนะคะ ขีดไหล่หลังที่สี่เซนเหมือนกัน ขีดเส้นโค้งค่ะ แต่งแพทเทิร์นสับคอเสื้อชิ้นหลัง แต่งเส้นให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัดแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะ เอาเศษกระดาษมานะคะ แล้วก็แพทเทิร์นเสื้อชิ้นหน้ามาค่ะ อันนี้เราจะทำสาบของเสื้อชิ้นหน้านะคะ กลิ้งตรงเส้นเอวออกมาค่ะ กลิ้งกลางหน้า กลิ้งคอ แล้วก็กลิ้งไหล่ค่ะ เรียบร้อยปลดเข็มหมุนออกก่อนค่ะ มาขีดเส้นให้ชัดเจนนะคะ เส้นกลางหน้าค่ะ เส้นเอว เส้นไหล่ แล้วก็เส้นคอค่ะ ขีดตามรอยประนะคะ ไหล่หน้าไม่วัดเท่ากับไหล่หลังนะคะ สี่เซนค่ะ ตรงเอวไม่วัดที่แปดเซนค่ะ จากนั้นเราก็จะขีดเชื่อมไปหาไหล่ เนี่ยค่ะ ก็แต่งเส้นให้มันดูสวยงาม smooth ค่ะ ขอมีประมาณนี้นะคะ ลบเส้นส่วนเกินออกค่ะ สับเสื้อของเราเสร็จเรียบร้อย เรามาดูแขนเสื้อ แขนเสื้อเมย์จะขีดเส้นแนวขวางมาก่อนหนึ่งเส้น ขีดเส้นตรงค่ะไปเส้นกลางแขนตรงนี้ หัวแขนสูงนะคะเมย์ใช้ที่สิบสองเซน ขีดเส้นฐานแขนค่ะ เส้นทะแยงตรงนี้เท่ากับรอบวงแขนแพทเทิร์นหารสองของเมย์สี่สิบห้าหารสองได้ ยี่สิบสองจุดห้า ค่ะ แล้วเราก็มาแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ส่วนนี้เมย์แบ่งครึ่ง แล้วก็วัดลงมาที่ ศูนย์จุดห้า เซน จุดนี้เราวัดขึ้นไปสองเซนนะคะ โค้งหัวแขนค่ะ จุดนี้เมย์วัดเข้ามาหนึ่งเซนนะคะ แล้วก็โค้งหัวแขนของด้านหน้าค่ะ ความยาวแขนเสื้อค่ะ ตรงนี้ตามชอบเลยนะ เพื่อนๆอยากได้ยาวกว่านี้ก็ได้นะ ของเมย์เมย์ทำที่ ยี่สิบห้า เซนค่ะ ขีดเส้นความยาวแขน ขีดเส้นใต้ท้องแขนค่ะ ตรงนี้ไม่ขีดตรงลงมาเลยนะ พับเส้นกลางแขน เอาเข็มหมุดกลัดไว้ค่ะ ตัดแพทเทิร์นแขนค่ะ ตรงหัวแขนเราจะตัดเส้นข้างนอกก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาตัดเส้นด้านในค่ะ คลี่กระดาษออกก่อนค่ะ ตัดเส้นด้านใน ฝั่งนี้จะเป็นหัวแขนด้านหน้านะคะ อีกฝั่งก็จะเป็นหัวแขนด้านหลังนะคะ เราพับแพทเทิร์นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราตัดเส้นตามรอยพับ อย่าตัดขาดนะเพื่อนเราแค่ตัดชนก็พอค่ะ แบบนี้แล้วเราก็แยกออก ความบางตรงนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ใครอยากแยกมากนะคะ ก็แยกเยอะๆ ถ้าอยากรูดแบบให้แขนมันพองเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ของเมย์อ่ะมีแยกห้าเซนเมย์คิดว่าน่าจะโอเคละ ตรงเส้นกลางแขนก็ตัดเหมือนกันค่ะ ตัดชนข้างบนก็พอ กลางแขนตรงนี้เมย์ก็แยกที่เจ็ดเซนนะคะ พอเราแยกได้ขนาดที่เราต้องการแล้วก็แปะสกอตเทปได้เลยค่ะ อีกฝั่งก็เหมือนกันค่ะ เมย์ก็จะแยกห้าเซนเหมือนกันนะคะ ตัดเศษกระดาษมาเสริมค่ะตรงนี้แปะสกอตเทปให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาแต่งปลายแขนให้เรียบร้อยค่ะ มาแต่งปลายแขนเสื้อให้เรียบร้อยค่ะ ตัดกระดาษส่วนเกินออกค่ะ แพทเทิร์นของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูวิธีการตัดเย็บเสื้อตัวนี้กันค่ะ ใครอยากตัดเป็นนะคะ รอชมคลิปหน้าได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณรับชมค่ะ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยค่ะ